เก็บม .หก ล่วงหน้าปิดเทอมตุลาไม่ทันทำตามคลิปนี้สำหรับน้องม .ห้า จากพี่เคยเตรียมสอบไม่ทันมาก่อน และไม่อยากให้ทุกคนเจอแบบพี่ พี่อยากให้เก็บให้ได้มากที่สุดจากหนึ่งบทก็ได้ หรือครึ่งบทก็ได้ แล้วที่เหลือค่อยไปทยอยเก็บเสาร์อาทิตย์ในช่วงเปิดเทอมเอาจริงๆ หนึ่ง เดือนจบได้เลย อย่ารอไปเก็บตอนม .หก เพราะงานและกิจกรรมเยอะมาก ที แกต ที แพด ก็ต้องเตรียมและ A Level อีกหลายวิชา แต่ถ้าใครไม่อยากเสียเวลาไปลองเองเพราะพลาดแล้วมันพลาดเลย พี่ได้สรุปทุกอย่างไว้ในคอร์สพิชิตคณิตม .หก เหมาะสำหรับน้องที่ไม่เคยเรียนเนื้อหาม .หก มาก่อนเลย เรียนทั้งหมด สอง บทแคลคูลัสและสถิติจบได้ใน ยี่สิบ วัน ราคาพิเศษ หนึ่งพันห้าร้อย บาท และคอร์สคณิตม .ห้า เทอม สอง เหมาะสำหรับน้องที่ไม่เคยเรียนม .ห้า เทอม สอง มาก่อนเลย ราคาพิเศษ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และโปรแพ็คคู่ทั้ง สอง คอร์สทั้งม .หก และม .ห้า เทอม สอง ราคาพิเศษ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าใครที่สมัครคอร์สใดคอร์สหนึ่งมาแล้วอยากอัปเกรดเป็นโปรแพ็คคู่จ่ายแค่ส่วนต่างจนครบ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้เลย ใครสนใจสมัครทักมาที่ math underscore daf มีตัว at sign ด้วยครับ พี่ชัวร์ว่าคอร์สนี้มันจะช่วยให้เราเตรียมสอบทันและสอบติดแน่นอน